มาเหมือนกัน อื
<chuckles> นักลงทุนบอกว่า
ม
อย่าให้นอนเลย <chuckles>
เออ นอนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวร่วง
เออ
โอเคนะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าราคาทองในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
คือ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าราคาทองตอนนี้กำลังผันผวนเลย เมื่อเช้านะครับทำจุดสูงสุดก็คือ
อืม
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็มีโลอ่ะ
ครับ
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่
ครับผม
เหวี่ยงประมาณสัก เอ่อ สิบหก นะครับ
อืม
สิบหก เหรียญ
ครับ
นี่ นี่แค่แบบว่าเริ่มเริ่มเองนะเริ่มแค่เกริ่นหัวเองนะ
ครับ ยังมาแบบไม่ครบนะ
นะครับ ยังมาแบบยังไม่เต็มนะครับผม
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมมากำลังรอลุ้นกับ อ่า ทางฝั่งของคุณกามาลาฮาริสอยู่ เพราะว่าทางฝั่งของคุณกามาลาฮาริสเนี่ย เขาคาดว่าจะได้ในฝั่งของ อ่า แคลิฟอร์เนียเนี่ย ทั้ง ทั้ง
ห้าสิบสี่
ทั้งคณะใช่
ใช่ ๆ ๆ
ห้าสิบสี่ เสียงนะครับผม ถ้าได้จริงๆเนี่ย โอ้โห
มัน
ก็
ก็พอตีตื้นขึ้นมา
ใช่ แต่ แต่สิ่งที่ ที่น่าสนใจก็คือว่าตอนแรกเขาคิดว่าในฝั่งของนิวเม็กซิโกอ่ะ
ครับ
ทางฝั่งของคุณกามาลาฮาริสน่าจะได้ ปรากฏว่าตอนนี้ไม่ใช่คุณกามาลาฮาริสนะ
ดูเป็น Donald Trump นะ
โดนัลด์ทรัมป์นะ
มีเปอร์เซ็นต์อยู่ต้องห้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่ แล้วก็รัฐแบบที่คาดว่าจะ จะ อ่า
Minnesota อย่างงี้
เฮีย อ่า กามาลาฮาริสจะได้เนี่ย อย่างมินนิโซตาก็ไม่ได้
ครับ
เฮ้ย
ก็ดูผิดโผนะ
เออ
ดูผิดโผไปพอสมควร
ใช่นะครับ แต่ที่ไม่ผิดโผบอกเลย สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เปิดบัญชีได้แน่นอน
ครับ
หนึ่งพัน
ครับผม
นะครับ ถ้าท่านเทรดสัญญาแรกนะ
ครับ
บอกยังย้อนกลับมาได้อีกเหรอพี่
อืม แทรกกันได้เสมอ <chuckles>
ใช่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ที่รายการนี้
<chuckles> ช่วย ช่วย ๆ กัน ช่วย ๆ กัน
โอเคนะครับ นี่คือภาพของการลงทุนเนาะนะครับ
ครับ
ก็ในทองนะตอนนี้ ถ้าเราดูเฉพาะในมุมของทรัมป์เองเนี่ย ทรัมป์มีความตั้งใจนะครับ ในการลดเงินเฟ้อ
ครับผม
นะครับ ที่สูงพอๆกับกามาลาฮาริสแหละ
อืม ก็
อืม
นโยบายค่อนข้างคล้ายคลึงกันในการเข้ามาแล้วค่อนค้าง
อืม
อ่า อยากจะเข้ามาควบคุมเงินเฟ้อ กดเงินเฟ้อ พอเห็นแบบเนี้ย ท่านทั้งหลายคง คงรู้อยู่แล้วว่า อ้าว มาควบคุมเงินเฟ้อมันก็ดีน่ะสิ
ดียังไงอะ
อ้าว เฟดก็ลดดอกหรือเปล่า
อ้าว เฟดลดดอก
เฟดเฟด แต่อีกมุมหนึ่งเฟดยิ้มเออ
อืม
ดี ๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย <chuckles>
ก็
คุมให้หน่อย <chuckles>
เฟดบอกว่าไม่ยิ้มหรอก เพราะว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าเราย้อนกลับกันไปเนาะนะครับ
ครับ
คำถามคือทำไมเงินเฟ้อถึงปรับตัวสูงขึ้น
อืม
ก็เพราะนั่นชาติตะวันตกนั่นแหละนะครับเพราะคุณไบเดน
ครับ
เพราะชาติตะวันตกนะครับ ที่ดันไปแบนนะครับ พลังงานจากรัสเซีย
อืม
เพราะว่าพอแบนพลังงานเสร็จปั๊บ อ้าว พลังงานแพงสิ
ครับก็
พอรัสเซีย อ่ะ ยังไง
อา ๆ เอาก่อน
พอรัสเซียเนี่ยมีการผลิตน้ำมันต่อวันเนี่ย อยู่ที่มันสักเกือบเกือบ เก้าถึงสิบ ล้านบาร์เรลต่อวันนะ
ก็คือเป็นรายใหญ่นั่นแหละ
ใช่
มีกำลังสูง พอไปแบนอย่างงั้น ก็ต้องไปหาที่ใหม่
อืม
หาที่ใหม่ต้นทุ เอ่อ ต้นทุนที่รับเข้ามาก็สูง เงินเฟ้อมันก็เลยเพิ่มขึ้น รวมไปถึง
ครับ
อ่า พูดไปถึงเงินเฟ้อแล้วที่ว่าจะเข้ามาควบคุมมันก็เป็นผลดีต่อทองคำ ราคาทองคำนะครับ ส่วนสงครามล่ะครับพี่ฮั่น
สงครามนะครับ ในภาวะสงครามของสองคนนั้นนะครับ
ครับ
ผมก็คือในฝั่งของคุณกามาลาแฮร์ริส
Kamala Harris
มีแนวโน้มนะครับ ที่จะสนับสนุนนะครับ ในฝั่งของ ตัวยูเครน
ยูเครน
ยูเครนเป็นหลักนะบอกเลยนะครับ
ครับ
ถ้าสนับสนุนยูเครนแสดงว่าสงครามที่มีอยู่กับทางฝั่งรัสเซียก็ยังดำเนินต่อ
ครับแต่
ก็ยังตึงเครียด
แต่อาจจะเบาฝั่งสนับสนุนฝั่งอิสราเอลน้อยลง
อ่ะใช่นะครับ
มีความเป็นไปได้อย่างงั้น
แล้วก็ในส่วนของคุณเอ่อทรัมป์นะครับ
ทรัมป์
ก็อยากจะเจรจานะครับกับทางรัสเซียให้หยุดโจมตียูเครน
ครับ
เขาบอกว่าเขาจะจบการเจรจาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อา
จากที่เขาได้จากเขาขึ้นตำแหน่ง
ถ้า ถ้าเขาได้นะ มันเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยนะ
นี่เราผ่านมาเกือบเกือบสองปีนะ ยังจบไม่ได้เขาบอกว่า
<chuckles> จะจบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้โฮ
แหม
แหม
power เด็ดขาด
ทำ ไม่ธรรมดา
ทำได้ยังไงอยากรู้จริงๆเลย
Donald Trump <chuckles>
อยากรู้ทำได้ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวได้รู้กันนะครับแล้วก็เขาบอกว่าจะสนับสนุนนะครับ
อืม
ในฝั่งของอิสราเอลต่อ อ่ะอันนั้นก็รุนแรงต่อ
ครับ ก็พูดง่าย ๆ ก็คือหยุดอีกฝั่งไปสนับสนุนอีกฝั่งอะแหละ เหมือนกันทั้งคู่
ใช่ อืม
อารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็แสดงให้เห็นว่าสงครามก็ยังคงมีอยู่
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะหมดสิ้นไปนะครับ ก็ยังเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ส่วนปัจจัยด้านอื่น ๆ ในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศ ในเรื่องของกำแพงภาษี มันก็มีทั้งคู่นั่นแหละ
พอๆกันพอๆกัน
พอๆกัน นโยบายไม่ได้ต่างกันมากในเรื่องของกำแพงภาษี
แล้วบอกก่อนนะว่าในผมอ่ะเมื่อเช้าได้นั่งฟัง The Standard
ครับ
นะครับ ในเรื่องของการประเมินเศรษฐกิจของปีหน้า
อืม
บอกว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยโตทั้งโลกนะโตประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งถามว่าดีไหมโต สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ดีนะครับ
ทั้งโลกนะ
เพราะปกติแล้วอ่ะการโตอ่ะไม่เห็นเมื่อสิบปีก่อนอ่ะไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
บางทีโตแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีเลย
โอ้โฮ แปลว่าทั่วโลกเนี่ยเริ่มชะลอตัวนะ
อืม ใช่ ชะลอตัวอย่างหนักครับชะลอตัวแบบเยอะมาก
เป็นเป็นสัญญาณไม่ดีต่อ ต่อเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับ แต่
ใช่
กับในมุมทองดูเป็นมุมเล็ก ๆ ไหม?
ไม่เล็ก ต้องบอกว่าไม่เล็กครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัว
ครับ
ทองอ่ะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
ครับผม
นะครับผม เนี่ยพอพูดจบปั๊บทองขึ้นมาสองเหรียญ
<chuckles> ไม่
บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> ไม่น่า
ไม่ใช่
ไม่น่าเกี่ยวกับเรา อา แต่ผมขอไป recap เมื่อวานกันนิดหนึ่ง
เออ
ว่า เพราะเหตุใดราคาทองคำ เมื่อวานมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
เอ้ย จริง อันนี้ก่อน recap เมื่อวานน่ะ ต้อง recap กลยุทธ์ เราบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดท่านจะเข้า สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยท่านก็เข้าได้
ครับ
เล่นสั้นๆน่ะเล่นได้
อืม
เมื่อวานน่ะ ทองคำก็ขึ้นไปเกือบๆแถว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนาะ
ใช่ ครับ
ตามกันมาก็อย่างน้อยอ่ะ ยี่สิบ นี่ถามว่าทำไมราคาทองถึงมีการปรับตัวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ครับ
ในช่วงเมื่อคืนนะ อย่างแรกก่อนนะครับ ก็คือในฝั่งของดุลการค้า
ดุลการค้า
มีประเด็นสุดๆนะครับ ในดุลการค้าปวดหัวเลย เพราะว่าอเมริกามีการขาดดุลการค้าเนี่ยถึงเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ก็ขาดดุลเนี่ยประมาณ หนึ่งห มื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในเดือนของกันยานะ
โอ้ก็ค่อนข้าง ก็ค่อนข้างสูง
เออ เยอะ
มันก็
ถามว่าขาดอะไรนำเข้าอะไร
<chuckles>
ก็ส่งออกแหละ
แต่มันก็ อ่า นำเข้ามันเข้ามาเยอะจริง ๆ นำเข้ามาเยอะกว่า
ใช่ อืม
ต้องพูดเป็นสัดส่วนแบบนั้นนะครับ
ก็ ก็ทำให้ในฝั่งของ จี ดี พี อ่ะ มันดูแย่ลงด้วยครับ บอกก่อนนะ
ครับ
นะครับผมพอดูแย่อย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า จี ดี พี น้อยลง มีประเด็นหรือเปล่า มีความกังวลอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่า
อืม ครับ
เฮ้ย อย่างนี้ดอลลาร์ต้องอ่อนแล้วล่ะ นะครับ ก็ไปในภาพนั้นแทน
ครับ
แต่ณตอนนี้นะครับ ที่เราเห็นภาพกันก็คือว่า เมื่อคืนอีกนิดนึง ในการประกาศตัวเลขทางฝั่งของ
พิมพ์
พี เอ็ม ไอ เนาะ ที่เป็นจาก ไอ เอส เอ็ม นะครับ
ครับ
ออกมา ห้าสิบหก จุด
อืม
มากกว่าคาดการณ์และครั้งก่อนโอ้โห
ครับ
แบบนี้ก็เลยกดราคาทองคำเนี่ยให้ร่วงลงมาอยู่แถวที่เดิม
ครับ
นะครับ แล้วก็ตอนนี้ทองคำเนี่ยจะไปลุ้นกับทางฝั่งของเอ่อการขยายตัว เอาไม่ใช่ครับ ลุ้นกับการประกาศผลครับว่าใครได้หรือไม่ได้
ใช่ครับ
ถ้าทรัมป์ยังนำอยู่ต่อเนื่องอ่ะ ราคาจะไม่สวิง
อืม
นะครับ เพราะเราเคยบอกแล้วว่าถ้าสูสีจะสวิง แต่ตอนนี้คำถามคือ
มัน มันไม่ค่อย มัน จากถ้าเราดูจากตัวเลขปัจจุบันเนาะ
อืม
เราก็จะเห็นว่ามันต่างอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่ประมาณ อ่า ตอนนี้ขยับเข้ามา ร้อยเก้า ต่อ ร้อยเก้าสิบแปด
ใช่
แต่มันก็ยังห่างอยู่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันห่างกันหลักสิบ
อืม
หลัก หลักยี่สิบ หลักสิบ หรือแม้แต่หลักหน่วย ราคาทองมันจะผันผวนมาก
ใช่นะครับ ต้องรอครับ ต้องรอให้ราคาผันผวนแบบนั้นนะครับผมเราจะได้เห็นแบบราคาที่เราคาดหวังกันเอาไว้
ๆ ครับ อืม
นะครับ ผมก็ผมว่ารอบนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ อ่ะ นั่นคือเป้าแหละ
ครับ
นะครับ ที่ ที่ถ้าทะลุได้อ่ะไปต่อแน่ๆแหละ แต่ถ้าทะลุไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงเลยนะ
ครับผม
เราระวังกันหน่อยนะครับ โอเค พอทองเรามีปัจจัยหมดแล้วครบถ้วนนะ ตอนนี้เอาไงนะครับผมบอกก่อนว่าถ้าเกิดใครอยากจะลงทุนนะครับ
ครับ
มีแนวรับระยะสั้นๆ คือแนวรับในวันนี้
ครับ
นะครับ มีอยู่ สอง จุดก็คือ หนึ่ง ตรงแถวโซน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ กับ ยี่สิบ
ครับ
นะครับ ที่ไม่ควรหลุดนะ ถ้าเกิดท่านบอกท่านซื้อนะครับ
อืม
ยี่สิบ สามสิบ ตรงเนี้ยไม่ควรหลุดเด็ดขาด
ครับ
ลองใช้นี่ครับ สิ้นวันอยู่ที่ สามสิบ ในวันอยู่ที่ ยี่สิบ
ครับ
แค่นี้พอครับ แล้วก็ท่านจะดันเทรนก็ได้นะครับ ผมถามว่าทำไมถึงมองอย่างนั้น เพราะว่าในระยะกลางรายสี่ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นการไซด์เวย์
Sideway ใช่
นะครับ ผมต้องระวังหน่อยนะครับ แล้วก็เอ่อถ้าไม่ผ่านในโซนของ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ระวังดีๆ การลงแรงๆจะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ ต้องระวังนะช่วงนี้นะครับ ในตัวของทอง ระวังดีๆเลย เอ่อส่วนในระยะกลางคำถามคือถือทองได้ต่อไหม ผมก็บอกว่าไม่ไม่ได้น่ากลัวกับการถือทองครับ เพราะว่าในระยะกลางเองเนี่ย
อืม
ถ้ายังไม่หลุด สองพันเจ็ดร้อย อ่ะ ก็น่าสนใจ
ครับ
นะครับ เพราะว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นนะ
อืม
ย่อลงมาก็เพียงแค่ยังอยู่ในกรอบขาขึ้น
ครับผม
ระยะไกล โอ้โห แนวรับสุด
สองพันสามร้อยหกสิบ
ประมาณนั้นนะครับ
ก็ไกล ๆ เลยอะ
ไกลสุด
สี่ร้อย เหรียญ โดยประมาณ
ครับผม ก็ระยะไกลอย่าเพิ่งคุยเนาะ
ครับ
นะครับ มันไกลเกิน
ครับผม
นะครับ นี่คือภาพของทองคำโลก
ครับ
ก่อนไปทองคำไทยนะครับ
ดูค่าเงินบาทกันนิดหนึ่ง
โอ้โห ค่าเงินบาทโหด
อ่อนมาก ๆ ตอนนี้สามสิบสามบาทเก้าสิบห้า
ใช่
จะ จะ สามสี่ อะ
อืม ขึ้นมาแบบเยอะมากๆนะครับสามสิบสามบาทเก้าสิบห้า
ครับ
ที่ที่ไกด์บอกเลยเกือบ สามสิบสี่ แล้ว ถามว่าเกิดอะไรนะครับ ดอลลาร์อยู่ดีก็แข็งค่าขึ้นมา
แข็ง แข็งโป๊กเลยตอนนี้
วันนี้ขึ้นมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตีไว้กลมๆนะ
ครับ
โอ้โห
อื้อฮือ
แล้วบอกก่อนนะครับ ในสัญญาณของเราบอกว่าตอนนี้ดอลลาร์เริ่มแข็งแล้ว
ครับ
นะครับ แต่ถามว่าเฮ้ยดอลลาร์แข็งทองไง ทองขึ้น พร้อมกันนะ บอกเลยนะครับ
ครับ
ดอลลาร์แข็งกับทองขึ้นพร้อมกันนะครับ เพราะเขากังวลเรื่องของสงคราม ทรัมป์มาเนี่ยสงครามกังวลมากๆนะครับ
ครับ
ถามว่าทรัมป์สามารถจบสงครามได้ไหม ได้นะครับ แต่จบในรูปแบบไหนอีกเรื่องนึง
อืม
จบก็คือหมายถึงว่าตายกันไปข้างนึงอ่ะ
คง
อืม
เราคง เราคง ห ไม่ชิน คุ้นชินอะว่า กับการที่เข้าไปเจรจาของ
เออ
Donald Trump
อืม
จบของ Donald Trump อะ คือแตกหักกันไปข้าง ไม่คุณ
ใช่
ไม่คุณก็ผม
เนี่ย
<chuckles>
ถ้าตอนนี้ตลาดอเมริกาเปิดนะ หุ้นที่ทรัมป์ถือในฝั่งโซเชียลมีเดีย
โอ้โฮ
ขึ้นละมั้ง
คะแนนนำแบบเนี้ย
เออ แม่ก็ยังลุ้นอยู่นะ เดี๋ยวต้องไปสมัครครับ ถ้าเกิดเขาได้จริงอ่ะ ก็ไปสมัครแพลตฟอร์มเขาแล้วล่ะ
อา
นะครับ โอเคนะครับก็ต้องรอลุ้นแหละ
ครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยมีการเก็งกันว่า ถ้าทรัมป์มา ผมบอกก่อนนะ ถ้าทรัมป์มา ทรัมป์อ่ะ น่าจะกดในเรื่องของแบงก์ชาติแน่ๆ
ครับ
ไม่ต่างบ้านเราหรอก
<chuckles> เอ๊ะ อย่าเอาประเด็นเข้าตัวสิ
เออ
แต่
บ้านเรา บ้านเราก็ไม่ต่างกัน
อืมแต่แต่
นะครับ
เอาน่า <chuckles>
เออเอานะ เอานะ เอานะ
แต่ ขอ บ
แต่แบงก์ชาติบ้านเราอ่ะ
แต่ประเด็น
คือการลดดอกเบี้ยนะ แล้วบ้านเขาก็ลดดอกเบี้ยเหมือนกันนะ
อาแต่มาเขา <chuckles> ใช่ๆๆ
ถ้าลดดอกเบี้ยแรงๆอ่ะ ทองมันจะมานะครับ โอเค นี่คือในภาพโดยรวมนะครับ ว่าทำไมทรัมป์มาแล้วทองจะบวก เราก็บอกว่าวันนี้นะครับ น่าจะเห็นทองบวก ส่วน ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนนะครับทำ
ข้าง ประเด็นบ้านเรามีไหมครับ ฝั่งบ้านเรา
ฝั่งบ้านเรามีไหม บ้านเรามีนะครับผม ก็คือว่า
มี เขาออก เขา อ่า โฆษก โฆษกรัฐบาล
คลัง คลัง เอาคลังแล้วกันเอาคลังง่ายๆ
อาครั้งอาได้เขาบอกว่าเขาจะออกมาควบ ควบคุมกรอบของหนี้สาธารณะให้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และถามว่าตอนเนี้ยอยู่เท่าไร
อืม
ตอนเนี้ย หกสิบสี่
อืม จุดสองสอง
จุดสองสอง ของ จี ดี พี
เต็ม ใกล้เต็มเพดานแล้ว
แต่เมื่อวานที่เราบอกกันไปคือต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะในระยะสั้น
เอาเงินจากไหน
ผมก็แบบ เอ๊ะ กระตุ้นนะ กระตุ้น แต่ต้องกรอบเงินเฟ้อไม่เกิน
อืม
เจ็ดสิบ ด้วย มันจะไปกันรอดใช่ไหม <chuckles>
คือมันมีวิธีสองทางครับที่ที่ไทยจะทำได้
ครับ อืม
ก็คือหนึ่งกู้เพิ่มอีกส่วนเล็กๆน้อยๆอีกอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ
อืม
กับสองรีดเลือดปูคือถามว่าเฮ้ยทำไงวะรีดเลือดปู
ครับ
นะครับจริงๆมีอีกทางนึงด้วยนะครับทั้งหมดสามทางนะการรีดเลือดปูก็คือว่าบอกว่าก็คือไปสั่งพวกรัฐมนตรีอ่ะบอกว่าเฮ้ยคุณไปบอกกับปลัดคุณนะ
อืม
ว่าจะทำโครงการมาเลย
อืม
แล้วดูว่าส่วนที่เหลือจากเงินงบประมาณของปีหน้า
อือ ครับ
มันจะเหลือเท่าไหร่แล้วกลับเข้ามาส่วนกลาง
ครับ
อันนี้คือวิธีที่ทำได้นะครับแล้วถูกต้องตามกฎหมายนะไม่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็เอาเงินตรงนั้นมาดู
คือช จัด พูดง่าย ๆ คือใช้งบประมาณให้ ไอ้นี่ที่สุดอะ
เค้นน่ะ
เออเอาให้แบบแต่เนื้อ
บอกเลย
ๆ ออกมาและไอ้ส่วนที่คุณไม่ใช้คืน
ใช่
คืนกลับมา
ใช่เอามาคืนมานะครับ
รัฐบาลเขาจะได้มีเงินไปอุดหนุนต่อ
ใช่หรืออีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือที่รัฐเนี่ยมีการบอกว่าจะจัดเก็บนะครับภาษีเพิ่มสำหรับกลุ่มที่ยังไม่โดนภาษี
ครับ
นั่นแหละสามทางที่จะทำได้กับเงินนะครับผมถามว่าทางไหนดูดีสุดผมว่าทางสองนะคือถามทางหนึ่งเนี่ยกว่าจะกู้ได้ก็ต้องผ่านสภา
ใช่
เออมันก็ต้องมีอะไรอีกอย่างอ่ะ
อืม
อืมมันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแต่ผมว่าทางแรกอะยากสุด
มันยากมันยาก ครับ ครับ
ไม่ต้องพูดอะไรกันเนาะ
<chuckles> ไป ไปทองไทยดีกว่า ตอนนี้ทองไทยอยู่ที่
<laughs> โอเค
สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ
เมื่อวานเราบอกกันว่าอย่าหลุด สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับเมื่อวานไม่หลุดนะสิ้นวันนะครับ
ครับ เมื่อวาน ครับ ปิดไปที่ สี่หมื่นสามร้อย ก สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบก็ไม่ได้หลุดตามที่เราบอก
ครับ อืม ไม่หลุดเสร็จปั๊บอ่ะวันนี้ขึ้นมานะครับ
ขึ้นเลยทีนี้
สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทใครกำไรแล้วนะครับปิดได้ปิดนะ
ครับผม
บอกก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อพลิกนะกำไรไฮริสนำขึ้นมาจะยุ่งเอา
โอ้โฮ
นะครับ
สนุกเลยล่ะทีนั้นน่ะ <chuckles>
เออใช่จะสนุกเกินเบอร์ไป
จะ จะไม่สนุกแค่ทองไทย
นะครับ
ทองโลกสนุก แน่
โอเคแล้วทองคำไทยที่เป็นทองแท่งนะครับ estimate เก้าสิบหกจุดห้า
<chuckles> ครับ
ก็ขึ้นมา สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ประมาณประมาณประมาณ
ก็ ก็มาตาม Trend นะ ก็ลงมา
อืม
อยู่ ส ในโซนแนวรับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป
ครับแต่ผมจริงๆอ่ะผมให้ให้ stop อะไกลอยู่ก็คือ สี่หมื่นสามพัน
ครับ
นะครับผมก็ก็มองว่าตรงนี้ยังไม่น่าซื้อ
อืม
นะครับเพราะว่าบาทอ่อนเนี่ยมาจากการเก็งกำไรกันเท่านั้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาเลิกเก็งกันเมื่อไหร่เนี่ยบาทเราจะกลับมาแข็งเหมือนเดิม
ครับ อืม
เดี๋ยวระยะสั้นๆนะนะครับก็มีโอกาสร่วงร่วงต่อนะครับฉะนั้นรอบนี้ใครที่อยู่ซื้อแล้วติดไว้น่าจะใกล้หลุดกันหลายคนนะครับถ้าใกล้หลุดจะปิดก่อนก็ได้นะครับผมโอเคในระยะสั้นๆนะระยะยาวถือต่อนะครับนี่คือมุมมองทั้งหมดของทองคำไทย
ครับ ครับ